เมื่อกี้อาจารย์เกริ่นไปแล้วก็ทางครูวิเชียรพูดมา คือสุดท้ายเนี่ยจอยว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจและก็สังคมเศรษฐกิจก็คือทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้ชุมชนหรือว่าคนตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างใหญ่มากเป็นการรวมชุมชนของบางเหลียงทั้งหมดบางเหลียงบางกล่ำมาค่ะ ซึ่งมันก็เป็นชุมชนใกล้เคียงที่มาขายผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วก็อีกทางหนึ่งคือเราส่งเสริมในเรื่องของการตลาดออนไลน์ซึ่งจะทำให้คนรู้จักคนเข้ามาหาในชุมชนเรามากขึ้น พอมีเตาเผาพวกนี้ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เทศบาลแจ้งก็คือว่าเราจะมีการจัดการขยะต้นทางก็คือการคัดแยกขยะอินทรีย์ก็คือเราสามารถที่จะเอาไปหมักทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทำเป็นปลูกผักได้ ถุงพลาสติกตัวนี้ค่ะที่เป็นปัญหามาก
มีเทคโนโลยีเรื่องเตาชีวมวลตัวนี้เพื่อเอามาตอบโจทย์เศรษฐกิจด้วย ด้วยความที่ชุมชนบางเหลียงเนี่ยมีความหลากหลาย ก็มีเรื่องของการแปรรูปขนมซังทำมากี่สิบปีแล้วก็ยังใช้ก้อนเส้าครับใช้ไม้ฟืนกันเป็นล้าเป็นหลังเราก็เลยมองว่านี่แหละจะเป็นเตาที่ไปจัดการเรื่องเศรษฐกิจเขาได้
นวัตกรรมของปีนี้ค่ะเป็นฟาร์มทะเลนะคะบ้านโคกเมืองเนี่ยโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะเรากำหนดพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่เขตในการอนุรักษ์ตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะคะในการที่จะปลูกป่าเพิ่มเป็นเขตอนุรักษ์
เราอาจจะไม่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มผู้ดูงานกลุ่มที่มากลุ่มใหญ่แต่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มครอบครัวกลุ่ม Family ที่เราสามารถที่จะดึงตรงนั้นเข้ามาได้เป็นรูทการท่องเที่ยวของเรา
ในโครงการนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับสามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของการเพิ่มคุณภาพชีวิต สังคมและเศรษฐกิจของตำบลบางเหลียงได้ต้องขอขอบพระคุณทางกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในการส่งเสริมโครงการนี้เข้ามาสู่ชุมชนนะครับชุมชนได้ประโยชน์จากโครงการนี้เป็นอย่างมากและหวังว่าเราจะได้รับโอกาสในการที่จะพัฒนาโครงการนี้อย่างต่อเนื่องสืบไปครับ